สวัสดีครับ พวกผมนักเรียนชายจากชั้นม 2/1 วันนี้พวกผมจะมาทำประวัติความเป็นมาของพระธาตุที่วัดบ้านโพธิ์ขุมดินนะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับพวกผมกันก่อน Let's go. ขาเกาเลย พระธาตุแก่นขามพิสารอรัญญเขตแบบจำลองพระธาตุพนม สร้างขึ้นจากต้นมะขามอายุ100กว่าปี โดยมีพระครูโพธิสุทธิรักษ์เจ้าอาวาสวัดโพขุมดิน พร้อมด้วยเจ้าอาวาสวัดโพขุมดิน พร้อมด้วยชาวบ้านโพขุมดิน ได้มีมติประชุมพร้อมเพรียงกันว่า ให้ตัดต้นมะขามใหญ่ทางกำแพงด้านทิศบูรพา เกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่ประชาชน เมื่อตัดลงแล้วปรากฏว่าต้นมะขามใหญ่มีแก่นมะขามทุกกิ่งก้าน จึงให้คุณพ่อบนสงศรีให้ทำพระรูปเหมือนของหลวงปู่พระครูพิสารอรัญญเขต อดีตเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นรูปแรก ได้จัดงานพุทธอภิเษกเหรียญหลวงปู่พระครูพิสารอรัญญเขต ได้ปัจจัยจำนวน 700,000 บาท หลังจากนั้นก็ได้สร้างพระธาตุแก่นขามพิสารอรัญญเขตขึ้น ได้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2558 โดยมีพระเทพกิติรังสี ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานสงฆ์ สร้างเสร็จเมื่อปี พ.ศ. 2562 สิ้นงบประมาณในการก่อสร้าง 5,015,598 บาท
เจ้าวาดวัดโพธิ์ขุมดินพร้อมด้วยชาวบ้านโพธิ์ขุมดินได้มีมติประชุมพร้อมเพรียงกันว่าให้ตัดต้นมะขามใหญ่ข้างกำแพงทิศบูรพาเกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่ประชาชน เมื่อตัดต้นมะขาม เมื่อตัดลงแล้วปรากฏว่าต้นมะขามใหญ่มีแก่นขามทุกกิ่งก้าน จึงมีคุณพ่ออุบลสงศรีว่าให้ทำรูปเหมือนให้ทำรูปพระเหมือนของหลวงปู่พิสารพระครูพิสารอรัญญเขตอดีตเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นแรกรูปแรก ได้จัดงานพุทธาภิเษกเหรียญรูปเหมือนของปู่พระครูพิสารได้ปัจจัยจำนวน 700,000 บาท หลังจากนั้น ก็ได้ทำการก่อสร้างพระธาตุแก่นขามพิสารอรัญญเขตขึ้น โดยวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2558 โดยมีพระเทพกิตติรังสี ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดธาตุพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานสงฆ์ สร้างเสร็จเมื่อปี พ.ศ. 2562 ที่งบประมาณในการก่อสร้าง 5,015,598 บาท เอา แค่นี้ละ
นี่นะครับ ทอดไข่สูตรครัวคุณพาร์ท ไม่รู้จะกินได้ไหม ต้องไปลองดู มาชิมกัน มา เดี๋ยวผมประเดิมเองครับ มา ตาย ตาย
รีวิวแคบหมู รีวิวแคบหมู
นกคุมลี นกคุมลีบินทางไกลเติน
ดูดิ ดูดิ
บ่ฮู้จักนักร้องยิ่งยง โอ้ เห็นหน้าตายคนนั้น